มูวาฟิกมัสบุก ต่างกันอย่างไร มูวาฟิกมัสบุกต่างกันอย่างไร พี่น้องครับมูวาฟิกมัสบุกนี้มันจะเกี่ยวโยงสำหรับคนที่ละหมาดญะมาอะห์ ชารัตของการซอห์ ในการ ญะมาอะห์จะต้องแยกออกระหว่างมูวาฟิกและก็มัสบุก ซึ่งมูวาฟิกหมายถึงคนที่ทันกับตัวอิหมัม นั่นก็ว่ามูวาฟิก ส่วนมัสบุกหมายถึงคนไม่ทันกับตัวอิหมัม นั่นคือคำแปลของมันก่อนนะ ทีนี้ทันไม่ทันขอบเขตตรงไหน ทันไม่ทันขอบเขตมันอยู่อย่างไรพี่น้องฟังให้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่า เราตักบีรอัลลอฮุอักบัรในสภาพมะมุมนะ ทีนี้ การที่เราตักบีรช่วงเวลาที่เราตักบีร เราอ่านฟาติฮะห์ ทันจบไหมที่ตัวอิหม่ามจะลงรอกอ ถ้าทันจบ แสดงว่าเราเป็นคนมุวาฟิก เมื่อมุวาฟิก วาญิบที่จะต้องอ่านบิสมิลลาห์และก็ฟาติฮะห์ เข้าใจนะครับ จะทิ้งไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าการตักบีรของเราช่วงเวลาที่เราตักบีรเสร็จอัลลอฮุอักบัร ไม่ทันช่วงเวลาที่จะอ่านฟาติฮะห์จบตัวอิหม่ามลงรอกอเสร็จแล้ว เขาเรียกว่ามัสบุก เมื่อมัสบุก อนุโลม อ่านได้ท่อนไหนก็เอาแค่นั้น หรือไม่ทันซะเลยก็ไม่เป็นไร เราเข้าไป ในแถวตักบีรอัลลอฮุอักบัรแต่อิหม่ามลงรอกอเสร็จแล้ว ไม่ทันจะบิสเทียเราก็ลงรอกอได้ทันที ทำไมล่ะเพราะเราคนมัสบุก แล้วถามว่าแล้ว เราได้หนึ่งรอกะอัตไหมนั้นได้พร้อมกับตัวอิหมัมไหมนั้นได้นะครับ เพราะอาศัยเดิมตัวบทหะดีษที่รอซูลุลลอฮ์ว่าวะมันอัดรอกัรรุกูอะฟะกัดอัดรอกัรรอกอะตัน วะมันอัดรอกัรรุกูอะผู้ใดก็ตามที่ทันรอกุพร้อมกับตัวอิหมัม หมายถึงเราลงรอกอนี่ตัวอิหมัมเนี่ย ยังไม่ถกจากหัว ยังไม่ไปเอติดาล คือเราทันตอมะนีนะห์ในรอกอกับตัวอิหมัม ฟะกอดอัดรอกะรอกอะตันแท้จริงคนที่ทันรอกอพร้อมตอมะนีนะห์นะ แท้จริงเขาได้หนึ่งรอกอะต เข้าใจทีนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะไปเร็ว พอกับเตอิหมัมอัลลอฮุอักบัรเราก็อัลลอฮุอักบัร แต่ฟาติฮะห์เราไม่อ่าน อันนี้ไม่ซอฮ์นะครับ นี่มัซฮับเราไม่ซอฮ์นะครับ เพราะอิหม่ามชาฟีอีเอาจากตัวบทหะดีษที่รอซูลุลลอฮ์ว่า ลาศอลาตะลิมันลัมยะกเราะบิฟาติฮะติลกิตาบ ไม่มีชนิดละหมาดสำหรับคนที่ ไม่อ่านฟาติฮะห์ หมายถึง ละหมาดมุนฟาริดไม่อ่านฟาติฮะห์ละหมาดเป็นมะมุมแต่เป็นมุวาฟิกไม่อ่านฟาติฮะห์ ก็เท่ากับไม่ได้ละหมาด เข้าใจนะครับ ทีนี้พี่น้องแยกออกได้หรือยังทีนี้เข้าใจแล้วนะระหว่างมุวาฟิกและก็มัสบุก มุวาฟิกคือคนทันกับตัวอิหมัมคำว่าทันตรงนี้หมายถึงตักบีรอัลลอฮุอักบัรทันอ่านฟาติฮะห์ นั่นคือว่าทันแล้วนะ จะทันซูเราะห์หรือไม่ทันซูเราะห์จะทันฟังซูเราะห์ไม่ทันฟังซูเราะห์ไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นจะทันดุอาอิฟติตาห์ไม่ทันไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นที่สำคัญคือเขาวัดฟาติฮะห์7 อายัดนะ ทันไหมล่ะที่ตักบีรเสร็จนะ ถ้าทันนั่นคือ มุวาฟิก ถ้าไม่ทันนั่นคือมัสบุก เข้าใจนะ บางคนว่าอัลลอฮุอักบัร บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนตัวอิหม่ามลงรอกอแล้วเท่านั้นแหละก็ลงรอกอเลย <laughs> นะเพราะ คือตัวอิหม่ามจะแบกฟาติฮะห์ของเราเพราะเราเป็นมัสบุกแต่ถ้าเราเป็นมุวาฟิกตัวอิหม่ามไม่แบกนะครับ ที่ผมตอบนี่มัซฮับชาฟีอีนะ คุณอย่าสลับซับมั่วเอาเข้ายำมานะไม่เอานะ <laughs> ทีนี้พี่น้องชัดแล้วนะระหว่าง มุวาฟิกและก็มัสบุก ถ้าพี่น้องจะละหมาดญะมาอะห์พี่น้องวาญิบต้องรู้นะมุวาฟิกมัสบุกนะ ถ้าพี่น้องไม่รู้แยกแยะไม่ออก พี่น้องละหมาดคนเดียวดีกว่าอย่าเพิ่งละหมาดญะมาอะห์ เพราะชารัตของการซอฮญะมาอะห์จะต้องแยกแยะระหว่างมุวาฟิกมัสบุก ถ้าแยกไม่ออก แสดงว่าคุณญะมาอะห์แต่รูปภายนอกภายในคุณไม่ได้ญะมาอะห์ เหมือนกันละหมาดแต่ละวักตูเจ้าคนตัวที่ละหมาด วาญิบจะต้องรู้ขอบเขตของแต่ละเวลาถ้าไม่รู้ก็ละหมาดแต่รูปลักษณ์ภายนอก เข้าใจนะครับ เลยพูดสั้นๆว่า ถ้าไม่เรียนนี่ยากนะครับพี่น้อง จะใช้ได้นะก็ยากแล้วนะอัลลอฮ์จะตอบรับโอ้กันยิ่งไกลเข้าไปใหญ่ทีนี้ ฉะนั้นเรียนเถอะครับ ยิ่งเฉพาะเรื่องละหมาดเป็นอิบาดะห์ที่เราทำประจำวัน เราจะทิ้งไม่ได้เลย5 เวลาต้องทำตลอด เราก็ต้องรู้สิต้องรู้รูโกนรู้สาระความมันคือต้องรู้อ่ะ เข้าใจนะครับ ทีนี้ชัดเลยนะครับระหว่างข้อแตกต่างระหว่างมูวาฟิกและก็มัสบุก